และสาวๆที่กำลังมองหาโลชั่นนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นพร้อมสารกันแดดไปในตัวนะคะกอยก็ขอแนะนำโลชั่นเป็นตัวขายดี 2 ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้นะคะจะเป็นโลชั่นนะคะเดลิเซ่โลชั่นสูตรเต้าหู้นะคะ จะมีสารประกอบไปด้วยถั่วเหลืองนะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยถั่วเหลืองเข้มข้นผสานสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะบำรุงผิวให้สว่างกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื่นในทันที พร้อมทั้งปกป้องผิวเหมือนตัวเคลือบผิวนะคะ ให้ผิวเราเนี่ยกันแดดกันลม แล้วก็สวยงามดุจเจ้าหญิงได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ก็เคย test ตัวนี้นะคะตั้งแต่7โมงเช้านะคะเขาความหอมเขาคงอยู่ไปจนถึง5โมงครึ่งคือเรา test แค่นั้นอะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ test ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันอยู่ถึงตอนอาบน้ำทุ่มหนึ่งสองทุ่มหรือเปล่านะคะ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ให้ตัวหอมมาก ให้ตัวหอมเหมือนกลิ่นเต้าหู้น้ำเต้าหู้เดือดๆนะคะ ที่มีกลิ่นอายขึ้นมา แล้วก็ผสานกับกลิ่นกลีบกุหลาบนะคะ คือหอมมากๆ หอมแบบสดชื่น หอมแบบสะอาดนะคะ ก็คือตัวเต้าหู้ตัวนี้มี SPF 50 ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะกอย test ครีมมานะคะ คือฝั่งเนี้ยตัวเนี้ยคือฝั่งที่กอย test ครีม จะเห็นไหมคะว่า test โลชั่นแล้วก็ test ครีมทาหน้าหลายตัวนะคะ ฝั่งนี้ test เนี่ยคือฝั่งนี้ไม่ได้ test นะคะ เพราะว่าอัดมาหลายคลิป แต่ทีนี้กอยจะ test ให้เห็นกันเลย ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวพิษผึ้งตัวสารประกอบตั้งต้นของเขานะคะ ก็จะมีพวกวิตามินแล้วก็โปรตีนสกัดเข้มข้นเพื่อให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นกักเก็บน้ำอิ่มน้ำแล้วก็ป้องกันแดดป้องกันลมให้กับผิวอยู่แล้วนะคะเขาจะเคลือบผิวให้ผิวเนี่ยเหมือนมีเกราะเคลือบป้องกัน UV ป้องกันมลภาวะมลพิษต่างๆนะคะ และตัวนี้สกัดจากพิษผึ้งด้วย 2 ตัวนี้ต่างกันคือตรงนี้สกัดจากเต้าหู้เข้มข้น ส่วนตัวนี้สกัดจากสารพิษผึ้งเข้มข้นนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนกลิ่นของเขานะคะ เรามาลอง test ตัวนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้ใช้นิดเดียวคือเข้มข้นมากๆเห็นไหมคะ เนื้อครีมเนี่ยเข้มข้นมากๆนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆอ่อนๆนิดเดียวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกอยจะ test ให้ดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ test ที่แขนนะ ขอเอาครึ่งแขนก็พอ เพราะว่าครึ่งนึงเดี๋ยวจะ test เต้าหู้นะคะ ทาปุ๊บนะคะ เนื้อครีมนะคะ จะแตกตัวเป็นน้ำในทันทีที่ทาเลยนะคะ แล้วก็แห้งไวมากๆ กลิ่นหอมฟุ้งมาค่ะ มีกลิ่นหอมของ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของกลีบกุหลาบ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นผึ้งอ่อนๆนะคะ แต่อ่อนมากๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมของกลีบกุหลาบอ่อนๆนะคะ ไม่เข้มมากนะคะ แต่ก็หอมละมุนอะหอมแบบสดชื่นนะคะ หอมหวานละมุนสดชื่น ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเต้าหู้นะคะ เป็นตัวที่ขายดีมาก ขายดีขนาดที่ว่าโรงงานใหญ่มากนะคะ แต่ว่าผลิตไม่ทันขายนะคะ คิดดูว่าขายดีแค่ไหน ขาดตลาดนะคะ ขาดตลาดไปเป็นช่วงๆตลอดเลยอะค่ะ คือบางคนเนี่ยก็ทักมาซื้อทีละ100กระปุกเลย คือซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายก็ไม่รู้ เพราะเราก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะคะ น่าจะซื้อไปใช้แล้วแบบติดใจอะไรอย่างเงี้ย ไปใช้ไปฝากเพื่อน ตัวเต้าหู้นี้ใช้นิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขามีความเข้มข้นมากเห็นไหม เนื้อครีมเขาเนี่ยกลิ่นเต้าหู้แรงมากก็คือเต้าหู้เลยแหละนะคะ แล้วเราจะมา test ที่แขนบนตรงนี้นะคะ ซึมซาบเร็วแตกตัวเป็นน้ำทันทีที่ทานะคะ ซึมซาบเร็วแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็บรรจงเกลี่ยไปใช้นิดเดียวแต่แตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ไปได้ทั่วบริเวณเลยเยอะมาก เห็นไหมคะ แล้วก็แห้งซึมเร็วภายในพริบตาเลย อันนี้คือข้างที่ test มา ส่วนข้างนี้ไม่ได้ test มา ตรงนี้ไม่ได้ test นะคะ ลองดูความแตกต่างนะ นี่นะ เห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นโลชั่นที่ให้ความหอมติดตัวทั้งวัน แล้วก็ให้ความชุ่มชื่น กักเก็บน้ำไว้ในผิว แล้วก็ใช้ปุ๊บนะคะ ผิวสว่างกระจ่างใสออลงออร่าขึ้นทันทีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใครที่ชอบใจแล้วก็ติดใจตัวเต้าหู้แล้วก็ตัวพิษผึ้งนี้นะคะ กอยขอแนะนำ โอ้ my god จำราคาไม่ได้นะคะ ประมาณ 200 กว่าบาท ไม่แน่ใจ 200 ปลายๆนะคะ แต่ว่าราคาโปรเดี๋ยวจัดให้นะคะ จาก 200 กว่าบาทเราไม่ขายนะคะ ปริมาตรสุทธิ 340 กรัม คือเยอะนะ คือใหญ่นะ แต่ว่าด้วยทรงขวดของเขาเป็นอย่างนี้ก็เลยยังดูเล็กนะคะ โปรให้จุกๆไปเลย 189 บาทนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ พิษผึ้งนะ เต้าหู้ค่ะ